กินทำอะไรคะ
คันหลัง
โอ้ย เด็กน้อย เด็กน้อยคันหลังเหรอคะ โอ้ย ไปเดิน เดิน ไปเดินตามพี่จริงไปเร็ว เจ๊เอ้ย เจ๊จะทำอะไรหรอ
เจ๊ไปแล้ว
ไหน ดอกจริงดอกปลอม
จริง อันนี้จริง
ไหน เจ๊ เดี๋ยวเขาจะว่าม้าไม่พาไปไหนมาไหนเด้อลูกเอ้ย
ผีเสื้อไง
เดี๋ยว เจ๊มันจะหลงทาง
พญานาค แล้วถือไหมลมคนหนึ่ง
ได้ก็เซฟถึง ไปลูก ทำอะไรกัน หืม
จะเอาไปลงตอหลีไง
หนอ เซฟทำไมไม่ถือให้น้องหน่อยเหรอลูกร่ม
หรือไม่ต้องการ
แก้วอ่ะลูกแก้วทำไมไม่แขวนดีๆอ่ะ มีถุงให้หิ้วอ่ะทำไมไม่หิ้วอ่ะลูก เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ร่วง <laughs> แซงแซง เรียกชัดแท้
ระวังนะเบอร์บีน เบอร์บุ
ยังไงเห็นป่าเห็ดยังไงแล้ว
พอแล้วเก็บที่กาฬสินธุ์ก็จะสูญพันธุ์หมดแล้วนี่
<laughs> My God no no ศูนย์พัน อืม อันนี้คุณยายทำอะไรคะ <laughs> นี่
คุณยายไปทำอะไร
คุณยายทำอะไร นี่คือความเชื่อ
อ๋อต่อแล้วต่อแล้ว
ต่ออายุ อ๋อ การที่ตั้งหินเรียงกันแบบนี้คือ เอ่อคนโบราณเชื่อว่าเป็นการต่ออายุนะคะ <laughs> นี่คุณยายท่านหนึ่งมันนะ ต่อหิน เรียงกันอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่เราสนใจเอ่อ
น้องป๊อปไปถ่าย
เราสนใจข้างในมากกว่านะคะ
ยายเราอยู่รับเชิญเนาะถามเรา ได้มาจากไส
โอ้ ในที่สุดเราก็มาเจอคุณอนันตชัยนะคะ นี่คือคุณอนันตชัยนะคะ ไม่ใช่คุณอัคคีนะคะ ที่เราสนใจคือตรงนี้มากกว่าค่ะ เราสนใจอันนี้เลยนะคะ ว้าว นี่คือสิ่งที่เราสนใจค่ะ เหมือนหน้ามากเลยนะคะ เราสนใจอันนี้มากกว่าค่ะ ว้าว ว้าว อันนี้คือต้น เพกต้นโจดนะคะ หน่อเพกหน่อโจดกินได้ค่ะ ก็เหมือนหน่อไม้ ได้นะคะเนี่ย มันสามารถเดินลอดไปได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพาเดินลอดค่ะ โอ้นี่ไงอ่ะป่าเห็ดเราตรงนั้นเลยนะเนี่ย น่าจะใช่ ว้าว เราเจอแล้ว ซีน คุณอนันตชัย คุณอนันตชัย <laughs> คุณอนันตชัยเอเชียอยู่นี่ เอเชียอยู่นี่ค่ะ เมาคุณอนันตชัย
อันนี้ใช่
นี่ไง เอเชียอยู่นี่ค่ะ
แล้วนึกว่าจะโดนเอออเนกชาติจับไป
<laughs> เออยู่นี่
โดนอเนกชาติจับ
No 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 I don't know. I I don't I don't like you know. ผ้าแดงเยอะมากนะคะ ผ้าแดงผูกผูกไว้เพื่อเพื่ออ่าอันนี้คือจริง ผูกผ้าแดงทำไมคะลูก เออผูก
ทำทำ
เอา
การแบบว่าขอพรนะคะ
ต้นไม้หนักแล้วนะนี่ลูก
กลัวอะไรกลัวดอกดาวเรือง
อุ้ยเอาว่าถอดซู ขอลอง <laughs> คุณอนันตชัย คุณอนันตชัยเอเชียอยู่นี่ค่ะ
ติดเหมือนกันเหรอ
ค่ะเอเอเชียอยู่นี่ค่ะ คุณอนันตชัย ฉันต้องหลบแล้วเดี๋ยวคุณอัคคีจะมาเห็น
ม้าจะโดนอเนกชาติจับไป
เออนี่ค่ะเอาอัคคีมาจากสายสู
อัคคีนั่นมันของอนันตชัยเป็นผู้ช่วย
เอาทีเท่า
โอ้ เดี๋ยวไปเรียกอเนกชาติมาจับไปดีกว่า
เอาไปแล้ว
เบอร์บินเบอร์บินไปอยู่ใต้ร่มกับเจ๊ไปเอ้ยกับนี้
อเนกชาติหล่อขนาดนั้นทำไมฉันจะไม่ไปด้วยล่ะฉันถามเธอหน่อย
ฮะ
เนาะ
ฉันจะเอาไปจองจำจม
ฉันมัก
อ่ะอ่ะยืนรอตรงนี้นะนี่เบอร์ลินนะ
ฉันมักให้จองจำฉัน
เบอร์ลินเบอร์ลินเบอร์ลิน
ไหนหนูทำอะไรไม่เอา
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
เก็บเหรียญเลยลูกเอ้ย
ฮะ
เซียน เก็บเก็บเหรียญเลยลูกเอ้ย
โอ้จะตกแล้วน่ะนะ
จริง จริง
แต่เหรียญ
อืม
ไม่คนอื่นสอนให้ลูกหลานโยนเราสอนลูกหลานเราลงไปเก็บ
เห็นลูกแก้วไหมเนี่ย
เสียงสวย
ไหนลูก
ยังไง ลูกแก้วพิเศษ
ขอนะ แก้วแก้วอยู่ไหนลูกแก้วอยู่ไหน
อ่ะลินินจับน้องนะดูน้องหน่อยนะ
เนื้อตกหนูตกมานี่มา
มาเดี๋ยวมีจะไปไหว้ก่อน
เดี๋ยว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 
ไม่อยากไปว่า
มันร้อน
ว่ายไหนว่ายไหนมันร้อนมามาอยู่กับยายมาลูกมา
มันร้อนมันร้อน
ไม่ว่ายหรอกมาอยู่กับยายมา เออ เนาะอ่ะกินกินอะไร กินไหมกินโอเลี้ยงกับยายไหม
ให้น้องกินโอเลี้ยง
โอเลี้ยงกินได้อีเจ๊ยังกินเลี้ยงแต่เด็กอ่ะ
แซ่บอยู่
เอเชียอยู่นี่ค่ะคุณอนันตชัย
โอ้
<laughs> อาคีเป็นมือขวาเหรอ
อยากเที่ยวเลยนะ ไม่จ๋าเที่ยวยัง
ขอร้อง
นี่นะคะ
โอ้โหไม่เต็ม
พญานาคที่อยู่เอ่อวัดภูมิมโนเอ่ออะไรนะวัดอะไรนะเจ๊ ภูมิมโนโรม ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
นี่อยู่ตาย
อยู่ใกล้บ้านเรานิดเดียวเอง โอ้สวยอ่ะ สวยจริงๆ
น้ำมิง
ค่ะลูกนะน้ามิงขึ้นไปไหว้กับแม่ค่ะลูกหนูอยู่กับยายนะลูกนะ หนูอยู่กับยายนะลูก
เท่ากับโกยบ
ช่างทำได้สวยอ่ะ สวยค่ะสวยแล้วยาวมาก ยาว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 มาจนถึงตรงนี้เลยยาว สวย อันนี้ต้องยอมรับว่าคือเขาสร้างได้สวยสวยมากจริงค่ะ เอ่อ เหมือนเหมือนคุณอนันตชัยในเรื่องในเรื่องอะไรนะเจ๊ เรื่องอะไรอะแซวไหนแซวอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ค่ะ
นาคาอะไรนะ
ไม่จ๋าเดินขึ้นรถสองแถวเหรอหนูไม่ดูหนัง
นะ ยังลูกไปลอง
มีแต่แซวดูกับม้า
ฮะ
ว้า เนี่ยมันคุณอนันตชัยจริงๆ ใช่ไหมลูก
คนละเร็ว
<laughs> เนี่ย มาชอบอ่ะสวยอ่ะ สวยมาก
กินติม
สวยมากจริงค่ะ อ๋อ
อันนี้ดิฮะ
อ๋อ
ผูกเลยได้ไหม
คุณคุณอนันตชัย
ไม่ไหวแล้ว
จากเรื่องพนมนาคานะคะ
เขียนว่าอะไรอะ
ค่ะ
ไม่เขียน
นะคะ
มันไม่ไม่เขียนหรอก
อันนี้คือคุณอนันตชัยนะคะ อีกอีกอีกอ่า คนคนน้องหรือคนพี่นะ
คนพี่คนพี่น่ะ
อเนกชัยเหรอ
อเนกชัย
อนันตชัย
คนพี่อนันตชัยคนน้องอเนก
คนน้องอเนกชาติ
อเนกชาติ โอเค
เอาเหรอ
อัคคีนี่คือมือขวา
มือขวาอนันตชัย
โอเคงาเหมาหมดได้ไหม <laughs> จริงงาเหมาหมด
จะบอกให้อเนกชาติมาจับม้าให้ อเนกชาติก็ไม่เอาหรอกซอ
ใส่กระเป๋าดู
ม้าพี่เซงบอกว่าอเนกชาติก็ไม่เอาหรอกเซอ
อืม
แมน
งาเอางาเหมา
หมายถึงไม่เอาม้า
งามาโอ้ยปอบ
เจ๊กินน้ำหน่อยเจ๊
นี่นะคะ ไม่น่าเชื่อเราจะมาตามรอยพนมนาคานะคะ
ร้อนมากหนูยังเออท่องไม่หมดเลยหนูไม่ไหวแล้วหนูร้อนหนูเอาไป
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเราเจอแล้วนะคะเนี่ยเจอแล้ว
น้ำอะไรเนี่ยเขียวมะนาวเหรอ
วางแล้วก็เอาไป
เนี่ย
เมื่อวานไปวัด
ต้องรีบพาหมาม่ากลับนะ
ที่ว่าไปไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
โอเค
สวดสวดสวดไปครูห้อง
ได้แค่นี้กันนะคะ มันร้อนมากค่ะ
ตัวไป